รู้ได้ไงว่าเป็นป้า ทำเสร็จยังคะบุญ เหรอ มีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรให้ช่วยไหม คนเยอะแล้วใช่ไหม พอดีที่บ้านป้าเขาทำบุญเขาเรียกว่าอะไรนะปีสงกรานต์อ่ะเขาก็จะมีแบบเออบางสกุลกระดูกปู่ย่าตายายที่เสียไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนของแม่โอ๋ก็ทำให้ป้าเป็นให้ให้ตาจ๋าไปแล้วพร้อมแพนด้า อ้าวแล้วยังไงอ่ะเขาไม่สนใจตัวเขามาหาหม้อเขาไม่ได้มาหาหมา เออเขามาหาหม้อไม่ได้มาหาหมา เอออะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย ทำเป็นดมดม เขามาหาหม้อเว้ย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วป้า ยุ่งยุ่งกับของป้า เดี๋ยวเขาก็ตบเสียงหม้อชงเชงชงเชงก็กลัวหรอก <laughs> ได้ไงเห็นวะว่าแล้ว นั่งลงนี้ นั่งตรงนี้ก่อนนั่งสวยๆนั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆเออสวยๆดีๆคอย โอเค เออรอแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> พาเพลินฟังแม่หนูอะไปเอารีโมทให้แม่หน่อย แม่จะเปิดทีวีให้หนูดูอ่ะไปรีโมทอยู่ไหนเร็วขอรีโมทหน่อยเร็วเร็วรู้ไหมทำไมถึง ไม่ลุกไปหยิบเลยเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ย เราถ่ายแบบ รีวสดไปแล้วคุณนายยังไม่ได้รางวัล แล้วเราก็มาเพเป็นคลิปต่อไอ้มาซ้ำคลิปต่อนี่ ไปเอารีโมทมาก่อนเร็วปึ๊บมารีโมทให้แม่ก่อนปะปะไปนี่เลยรีโมทรีโมทรีโมทนู่นไง รีโมทลูกก็จะสับสนเพราะว่ารีโมทครั้งแรกไม่ได้ไม่ได้รางวัล ไม่ใช่นั่นไงรีโมทนั่นไงไปละ หมาก็ลวนได้นะคะ เอามาเออ <laughs> เอาไป ไปใจจดใจจ่อแบบครั้งแรกไม่ได้ไง เอออ่ะ เดี๋ยว โอเค ไปเดี๋ยวแม่ไปช่วยป้าเก็บของข้างล่างก่อนโอเค โอเค เจ้าก็ไปนอนเวนได้เด้ออีหล่ะฮูจักบอ ไม่เล่นล่ะทีเนี้ย อ่ะเอาไปเด็เนี่ย ไม่เล่นเหรอ ทีเมื่อกี้เนี้ยทำเป็นชักกระดาว แม่เอาไปทิ้งละ เออแม่เหวี่ยงทิ้งไปเลยดีกว่า ดีป่ะเนี่ย แม่ทิ้งไปเลยดีไหม เนี่ย โห อ้าวพังหมดแล้วป้า ที่นอนพังหมดแล้ว ยังเดี๋ยวเกี่ยวปลั๊กหลุดหรอก ขุดทั่วเลยวะป้า มันขุดจนทั่วเลย เนี่ยไปนอน เพิ่นชอบมาทำหน้าแบบนี้หน้าแบบไม่ได้กินอะไรแม่ให้แล้วไปเลยเข้าที่เลยไปนอน <laughs> อย่าอย่ามาเนียนชอบเป็นแบบนี้ เออ ให้แล้วให้แล้วแล้วก็แปรงฟันแล้วด้วย เออจะมาทำหน้าเหมือนแบบ เหมือนแม่ผิดอ่ะเหมือนแม่ลืมอะไรหรือเปล่าไม่ให้พาเพลินกินหนมเลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่รู้ป่ะ เข้าใจไหม รู้ป่ะเนี่ยพูดอ่ะ <laughs> ทำเป็น เออเรานี่ยังไง ไม่ได้ ให้อีกก็ได้ขนมอ่ะต้องไปรักป๊าก่อนไปไม่ได้รักป๊าหวานๆให้พี่ๆเขาดูหลายคืนแล้วไปไปรักป๊าก่อนรักป๊า รักป๊ายังไง รักป๊าหวานหวาน หวานหวาน ซบอกด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมารักเยอะๆซบเยอะๆซบอกกันยังไง ดีๆ ดีๆตั้งใจหน่อย แล้วหอมซ้ายหอมขวาก่อน หอมซ้ายหอมขวาก่อน
เอาหอมซ้ายขวาก่อน
เร็วๆลุกหอมซ้ายหอมขวาก่อน
เอาหอมซ้ายขวาก่อน
ไม่เอาหอมซ้ายหอมขวาดีๆก่อน
ดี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 
ดีๆ ไหนหอมแล้วเหรอแม่ไม่เห็นเลยไหนหอมยัง หอมหรืออะไรเนี่ย
อีกข้างหนึ่ง อีกข้างอ่ะ อือหือ
โอ้โห ดู เอาก่อนเลยอ่ะ นั่งรอ เอาขนมให้แม่อ่ะแล้วเข้าไปนั่งรอดีๆ นั่งรอดีๆก่อน นั่งลง ไฮไฟ เอ๊บโอ้ยไปดีๆไปนั่งรอดีๆอย่าโลกอย่าโลก ตั้งสติดีๆอย่าโลกอย่าโลกเดี๋ยวจะโดนเข้าใจไหมเออตั้งสติตั้งสติ นั่งคอยดีๆคอยดีๆ เออ โอ้โหอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเนี่ยทุกคนเห็นปะนั่นคือนั้นน่ะที่มันเปียกที่คอนะมันกินไปแล้วรอบหนึ่งนะแล้วก็มาทำหน้าเออเหลอว่าแบบเหมือนไม่ได้กิน เออทำไมอย่างนั้น อ่า เราไม่ต้องมาทำหน้าเอ๋อเหลอแล้วนะ เข้าใจป่ะ ไปค่ะ เข้าที่นอนได้ค่ะ นอนตรงไหน หนูจะนอนตรงไหนคืนเนี้ย ไป เข้าที่ เร็ว อึ๊บ อึ๊บ ไม่เข้าแล้ว เออ งั้นก็อยู่ตรงเนี้ยแหละ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน <laughs> ติดคอไหม เดี๋ยวขอดูดิ อ่า ไม่ติดคอ ขอบคุณค่ะแม่ก่อน ดีมาก อีกข้างค่ะ โอเค อ่ะ ไปนอน ไป ไปนอนได้ จบแล้วคืนนี้นะ ไป ภารกิจเสร็จสิ้น นอนได้ เดี๋ยว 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 ไปวนเวียน ไปวนเวียน ไม่ต้องมาหาแนวกินแล้ว มันหมดเวลาแล้ว เนี่ย หาวแล้วเนี่ย ก็ต้องนอน ยังจะมาไปเลย ยังไม่รู้ไม่ชี้ เดี๋ยววนเวียนอยู่ตรงเนี้ย ไปนอนเลยค่ะเพลิน เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโดนนะ เออ หมดเวลา นะ เข้าใจป่ะ ป้าเขาก็จะดูหนัง แม่ก็จะดูหนัง พระเพลินก็ต้องนอนได้ละ พยายามหาแนวกินอยู่นั่นแหละ เออ เข้าใจไหมคะ เข้าใจป่ะเนี่ย เข้าใจป่ะ เนี่ย เข้าใจป่ะ เออ นอนนะ เข้าใจไหม มันหมดเวลาแล้ว เข้าใจป่ะ เนี่ย เนี่ย ต้องนอน เออ จะมาทำงุ่นง่านหงุดหงิดหนหวยเนี่ย นี่ อ่ะ ไปซบป้าลงไปเลย ไม่หาเรื่องทำ ไป เออ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ดู ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ <laughs> ประหลับประเหลือก หมดเวลา ต้องรู้จักไปล่ำเวลานะ อ่ะ